พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ท่านใดที่อยากให้ลูกของตัวเองอะค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ Kruinner มีเทคนิคดีๆมาบอกค่ะ นั่นก็คือให้เราอะค่ะ ส่งมอบความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ ออกไปให้กับเขา เห็นเขาอะค่ะ น่ารัก น่าเอ็นดู เห็นความสดชื่นสดใสในตัวเขา เห็นเขาเป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เราอะค่ะ โคตรภูมิใจในตัวเขาแล้ว แล้วเราอะค่ะ ก็จะได้ส่งกระแสอะค่ะ ออกไปจากเราตั้งแต่ตอนนี้ว่าเขาอะเป็นในเวอร์ชั่นที่เราอะภูมิใจเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้ปฏิบัติตัวแล้วปฏิบัติกับเขานะคะ ในแบบที่ว่าเขาอะค่ะ เป็นในแบบที่เราภูมิใจเรียบร้อยแล้ว ทีนี้บางคนอาจจะมีคำถามว่าเขายังไม่ทันได้เปลี่ยนอะไรเลย แล้วเราอะจะไปรู้สึกแบบนั้นได้ยังไง อย่างนี้ใช่ไหมคะ ครูมีขั้นตอนมาบอกค่ะว่า ถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่สามารถเห็นความน่ารักน่าเอ็นดูในตัวเขายังรื้อฟื้นเอาอันเก่ามาใช้ในตอนนี้ไม่ได้อะค่ะ ให้คุณเอากระดาษกับปากกาขึ้นมานะคะ เขียนนะคะว่าเขาอะเคยน่ารักเบอร์ไหน เคย ชื่นใจในเราอะค่ะ เคยชื่นใจในตัวเขายังไง ให้เราอะค่ะ list ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ สำคัญตรงที่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวค่ะ ว่าเขาจะเปลี่ยนตอนไหนยังไง มันเกี่ยวที่เราอะค่ะ ดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น ได้ขยับความรู้สึกดีขึ้นให้กับตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าปัจจุบันนะคะสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมากที่สุดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ Kruinner สวัสดีค่ะ